สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่กับรถยนต์mini MPV อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถยนต์สัญชาติเกาหลีก็คือ Hyundai นะครับ รุ่นนี้เป็น Hyundai Stargazer X นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเข้ามานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัว X เข้ามา ก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำตลาดในชื่อของ Hyundai Stargazer แต่ว่ามีการอัปเกรดเพื่อจะให้มันเข้าแข่งขันกันในตลาดมากขึ้น จะสังเกตได้นะครับว่าก็จะมีการเพิ่มอุปกรณ์เพิ่มชุดตกแต่งให้มันมีดีไซน์สไตล์ crossover มากขึ้น ซึ่ง Stargazer X ตั้งราคาเอาไว้ 939,000 บาท มีการอัปเกรดหรือว่ายกระดับขึ้นมาจาก Stargazer ในรุ่น 1.5 Smart นะครับ ซึ่งในรุ่น 1.5 Smart ก็จะเป็นรุ่นแบบเบาะ 3 แถว 6 ที่นั่งเหมือนกันนะครับ เหมือนกับในรุ่นนี้นะครับ แต่ว่ามีการอัปเกรดในส่วนของชุดตกแต่งให้มันเป็น crossover เข้ามา และก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของฟังก์ชัน และก็ฟีเจอร์หลายอย่างด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้าง แล้วก็ผลทดสอบวันนี้นะครับต้องบอกว่าดุเดือดมาก เพราะว่าเราก็ได้นำผลทดสอบใน segment ที่เป็น mini MPV ทั้งหมดนะครับ ซึ่งรถยนต์ในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็น Toyota Veloz Honda brv นะครับ Suzuki Ertiga รุ่น Smart Hybrid รวมถึง Mitsubishi Xpander Xpander Cross นะครับ เราก็จะทำตารางเปรียบเทียบให้ดูว่าผลทดสอบรุ่นไหนมันดีกว่ากันนะครับ แล้วก็รุ่นไหนนะครับก็จะทำได้ดีที่สุด เราก็ลองนำมาทดสอบเปรียบเทียบให้มันดูแตกต่างจากช่องอื่นๆบ้าง แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคได้มากที่สุดเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดของ Hyundai Stargazer X นะครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจาก Stargazer บ้างนะครับ ถ้าดูจากดีไซน์แล้วต้องบอกว่ามันก็จะเหมือนเอาดีไซน์ของ Hyundai Staria มานะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่นะครับ เป็น MPV ขนาดใหญ่ เป็นรถยนต์ที่นำเข้ามาทำตลาดก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งดีไซน์ต่างๆ ก็มีลักษณะโค้งมนแล้วก็ลาดเทเหมือนกันนะครับ DNA ต่างๆ ดีไซน์ต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Staria เช่นกัน แต่ว่าตัวรถขนาดเล็กกว่า ส่วนในด้านดีไซน์นะครับ Stargazer X มันแตกต่างจาก Stargazer อย่างไรบ้าง แน่นอนนะครับว่ารุ่นนี้เป็น mini MPV ขนาด 7 ที่นั่งดีไซน์ต่างๆนะครับ มันก็ดูสวยงามดูทันสมัยตามแบบฉบับของ Hyundai รุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามันดูคล้ายกับเจ้า Staria นั่นเอง ดีไซน์ด้านหน้าก็จะมีดีไซน์ที่ลาดเท แล้วก็ชุดตกแต่งต่างๆ มันก็เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความเป็น crossover มากขึ้นนะครับ ก็จะโดดเด่นด้วยไฟนะครับ ไฟด้านหน้าเป็นแบบ LED แล้วก็มีไฟ daytime running light นะครับบริเวณขอบฝากระโปรงก็จะเป็นเส้นนำแสงแบบ LED ทั้งหมด รวมถึงการตกแต่งที่เป็น ราวหลังคาเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มความเป็น crossover แตกต่างจากใน Stargazer แน่นอน นอกจากนี้นะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดด้านข้างแล้วก็จะมีโป่งที่เรียกว่า fender นะเป็นโป่งที่ตกแต่งเข้ามาเป็นชุดสีดำตรงนี้นะครับตกแต่งเข้ามาบริเวณซุ้มล้อทั้ง 4 นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเพิ่มมัดกล้าม เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากขึ้น แล้วก็จุดที่แตกต่างอีกอย่างก็คือการปรับในส่วนของยางและก็ล้อใหม่นะครับเป็นขนาดเท่าเดิมขนาด 17 นิ้วเหมือนเดิม แต่ว่าลวดลายก็ได้ลวดลายใหม่เข้ามา ส่วนตัวรถนะครับถ้าเทียบดูแล้วนะครับมันก็จะมีความสูงเมื่อเทียบกับเจ้า Stargazer นะ Stargazer X รุ่นนี้ก็จะสูงขึ้น3เซนติเมตรแล้วก็ ground clearance หรือว่าความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับก็จะสูงขึ้นประมาณ 5มิลลิเมตรเท่านั้นครับต้องบอกว่าสูงขึ้นเล็กน้อยจริงๆ แต่ว่าก็ได้การตกแต่งที่มันดูสปอร์ตได้การตกแต่งที่มันดูเป็น crossover ในสไตล์ลุยมากขึ้น เช่นเดียวกับอุปกรณ์ภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ดูนะ เพราะว่ามันก็จะมีการเพิ่มในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็auto brake hold เข้ามา รวมถึงการตกแต่งที่เป็นรุ่น X หรือว่า Stargazer X มันก็จะดูสปอร์ตดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองครับ รายละเอียดด้านท้ายก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีการตกแต่งชุดตกแต่งที่เป็นสปอร์ตเข้ามา หรือว่าชุดตกแต่งที่เป็น crossover เข้ามานะครับ ก็จะสอดรับกันดีทั้งชุดตกแต่งบริเวณด้านหน้าโป่ง fender ด้านข้าง แล้วก็ชุดตกแต่งบริเวณกันชนด้านท้ายที่มันดูสปอร์ตขึ้นเมื่อเทียบกับในรุ่น Stargazer เดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ดูแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าเป็นรายละเอียดภาพรวมแล้วก็จะคล้ายกันไม่ว่าจะเป็นชุดไฟท้ายต่างๆ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่คล้ายกันมากนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับเสาอากาศแบบครีบฉลามรมดำตกแต่งเข้ามา แล้วก็รายละเอียดด้านท้ายที่ตกแต่งแนวสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับด้านดีไซน์นะครับต้องบอกได้เลยว่าดีไซน์ส่วนตัวผมนะครับก็จะชอบดีไซน์ด้านหน้ามากกว่า เพราะว่าด้านหน้ามันก็ดูคล้าย Staria แต่ว่าด้านท้ายนะครับจุดที่ผม แอบไม่ชอบเลยนะครับก็คือนะครับ ด้านท้ายที่มันดู ลาดเทลงมา แม้ว่ามันจะเป็น mini MPV ขนาด 7 ที่นั่ง แต่ว่าพอด้านท้ายมันดูลาดเทแล้วก็ดูสอบเข้ามานะครับทำให้ด้านท้ายมัน ดูไม่ grand หรือว่าไม่เตะตาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าด้านท้ายดีไซน์ด้านท้ายนะครับนี่ครับถ้าเราดูจากแนวหลังคาต่างๆ เส้นแนวหลังคาด้านบนที่มันโค้งลงมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อดีในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ แต่ว่านะครับมันก็อาจจะดูไม่ grand เท่าไหร่หรือว่าช่วงท้ายที่มันดูเตี้ยไปหน่อยนะครับทำให้เรานะครับพอขับเข้ามาหรือว่ามองจากด้านหลังเข้ามาอาจจะดูไม่ grand หรือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าภาพรวมนะครับในเรื่องของสัดส่วนแล้วมันก็แทบจะไม่แตกต่างจากเพื่อนๆที่เป็น mini MPV นะครับเพราะว่า mini MPV ที่ขายอยู่ในบ้านเราหรือว่าจำหน่ายอยู่ในบ้านเราแทบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก็จะนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย หรือว่าประกอบขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นหลักเช่นเดียวกับ Hyundai Stargazer X รุ่นนี้เช่นกันครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่คล้ายกันมิติตัวรถก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมากมาย แล้วก็พอมันมาเป็น Stargazer X แล้วนะครับ มิติความกว้างความยาวความสูงของตัวรถนะครับ ก็จะแตกต่างจาก Stargazer เดิมอยู่เล็กน้อย เพราะว่าชุดตกแต่งที่เพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นราวหลังคาหรือว่าตัวบัมเปอร์กันชนต่างๆ เรียกว่าแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าระยะฐานล้อก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ ตัวเลขจากการทดสอบ Hyundai Stargazer X ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 115 แรงม้าสำหรับกำลังสูงสุด และก็แรงบิดสูงสุด 144 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยชุดส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ IVT หรือว่าเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันนั่นเองครับ ซึ่งอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 5.5 วินาที และ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 12 วินาทีครับ ส่วนอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า 0 ถึง 402 เมตร วัดได้ 18.6 วินาทีที่ความเร็ว 123.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หัวข้อประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 6.5 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 8.8 วินาทีครับ อัตราเร่งในช่วงความเร็วปลาย 0 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 36.6 วินาที และ 0 ถึง 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรวัดได้ 33.7 วินาทีที่ความเร็ว 156.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในหัวข้ออัตราเร่งเมื่อผมลองนำมาวิเคราะห์กับคู่แข่งในตลาดนะครับที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียเหมือนกัน และก็เป็น segment เดียวกันนะ เป็น mini MPV 7 ที่นั่งเหมือนกันทั้งหมดนะครับ คู่แข่งสำคัญไม่ว่าจะเป็น Honda brv Toyota Veloz นะครับ Mitsubishi Xpander Cross แล้วก็ Suzuki Ertiga Smart Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่า Suzuki แล้วก็ยกประโยชน์ให้เลยนะครับนำเอาในรุ่นขุมพลังที่เป็น Smart Hybrid มาเปรียบเทียบมาแข่งขันกันเลยนะครับว่าทั้ง 4-5 รุ่นนี้นะครับที่ทำการจำหน่ายในตลาดบ้านเรานะครับ รุ่นไหนนะครับจะดีจะเด่นที่สุดนะครับ แล้วก็แต่ละรุ่นเด่นในด้านไหนบ้างนะครับ ผมก็จะทำเป็นลักษณะของกราฟิก สีเขียว สีเหลือง สีแดงเอาไว้นะครับ สีแดงก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องที่ ด้อยที่สุดนะครับในหัวข้อต่างๆ แล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดูในส่วนของสมรรถนะเอาแบบชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งลองเปรียบเทียบดูแล้ว Hyundai Stargazer X รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าหายใจรดต้นคอ Honda brv ที่เป็นแชมป์กลุ่มหรือว่าเป็นผู้นำกลุ่มในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งอยู่นะครับ Hyundai Stargazer X รุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีผลทดสอบตามติดหรือว่าตามจี้ติด Honda brv เรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวครับ ด้านการทดสอบประสิทธิภาพเบรกก็เช่นกัน เพราะว่าใน Stargazer X รุ่นนี้ก็ติดตั้งระบบดิสเบรกหรือว่าจานเบรกมาทั้ง 4 ล้อ หรือว่าทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง รวมทั้งนะครับ ระบบจานเบรกก็ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบเสริมแรงเบรกนะครับที่ใส่เข้ามาด้วยก็เรียกได้ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเบรกจัดเต็มแน่นอน และก็ในหัวข้อของการทดสอบเบรกไม่ว่าจะเป็นระยะเบรกในเมืองหรือว่าระยะหยุดในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับวัดได้ 14.6 เมตรที่ 1.0G ครับและระยะหยุดนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ 40.4 เมตรที่ 1.0G เช่นกันครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ เราวิเคราะห์ได้ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเบรกทำได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ หรือว่ามีประสิทธิภาพเบรกที่ไว้ใจได้นะครับ หยุดนิ่งได้ในระยะสั้นแล้วก็เบรกได้อย่างมั่นใจจริงๆครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือระดับเสียงภายในโดยสาร ซึ่งผมเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ เปิดเครื่องมือทดสอบมาวัดกันเลยนะครับ จากความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 62 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 64 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 66 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 68 เดซิเบล A ครับ ซึ่งตัวเลขของระดับเสียงภายในห้องโดยสารที่ออกมานะครับ เทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยนะครับ ใกล้เคียงกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเทียบระดับเสียงภายในโดยสารแล้วก็ถือว่ารับได้นะครับ เกณฑ์เฉลี่ยนะครับ ถ้าลองนำมาวัดดูหรือว่าหลายท่านยังไม่รู้ว่าเกณฑ์เฉลี่ยคืออะไร เกณฑ์เฉลี่ยก็คือนำมาเฉลี่ยกันดูนะครับสำหรับรถยนต์mini mpv 7 ที่นั่งแต่ละรุ่นนะครับ ค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ทั้งในช่วงความเร็วต่ำแล้วก็ช่วงความเร็วสูงนะครับ ปรากฏว่า Stargazer X ก็ยังมีค่าเฉลี่ยที่เป็นมาตรฐานหรือว่าค่าเฉลี่ยที่นะครับใกล้เคียงกับคู่แข่งในตลาดก็คือนะครับถ้าเทียบดูแล้วไม่ได้เงียบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดังจนเกินไปด้วยครับ เอาละครับมาคุยรายละเอียดของเจ้า Hyundai Stargazer X หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบมากันนิดหนึ่งครับ ขับแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าความรู้สึกจากการขับขี่รถยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างประทับใจเลยในเรื่องของการบังคับควบคุมแล้วก็ช่วงล่างนะครับช็อคอัพเน้นความนุ่มนวลนะครับ จังหวะยืดยุบ bump rebound ต่างๆ ค่อนข้างนุ่มนวลแต่ว่าก็ชดเชยด้วยสปริงที่ค่อนข้างแข็งเช่นกัน เพราะว่าผมสังเกตดูนะครับว่าเวลาวิ่งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขรุขระทุรกันดารนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าสปริงค่อนข้างดีดหรือว่ามีอาการสะเทือนขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าวิ่งในพื้นที่ที่เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ หรือว่าในช่วงที่เราทดสอบในถนนคอนกรีตทางเรียบต่างๆ ช่วงล่างมันลงตัวมากแล้วก็ขับได้ดีมากครับ ทั้งในเมืองและก็นอกเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ Hyundai Stargazer X นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ขับดีในเส้นทางพื้นถนนเรียบๆแบบนี้ครับ ขับได้สบายเลย แล้วก็การบังคับควบคุมต่างๆนะครับ พอได้พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วนะครับ มันก็ทำให้มันเป็นรถที่ควบคุมได้ง่าย แล้วก็มีความคล่องตัวด้วยครับ แม้ว่ามันจะเป็น mini MPV 7 ที่นั่งนะ แต่ว่าเท่าที่ผมมองดูส่วนตัวนะครับ รถแบบนี้นะครับ หรือว่าการบังคับควบคุมแบบนี้นะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดีครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กที่ใครๆก็ขับได้ แล้วก็สามารถ ใช้งานเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าขับใช้งานท่องเที่ยวได้ด้วยครับ ก็จะมีความหลากหลายนะ แล้วก็ภาพรวมของการขับขี่ ภาพรวมของการทดสอบนะครับ ก็จะประมาณนี้ในเรื่องของการขับขี่ต่างๆ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะ จากการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ จากการขับทดสอบดูพบว่านะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองทำได้ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรจากมาตรวัดเรือนไมล์ครับ แต่ว่าถ้าเราขับใช้งานต่างจังหวัดหรือว่าวิ่งทางไกลดูนะครับ มันก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ความเร็วที่ใช้ก็จะต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนดด้วยครับ ส่วนอื่นๆนะที่ให้มานะครับ ผมก็ถือว่าการออกแบบของ Hyundai Stargazer X มีการยกระดับอัปเกรดขึ้นมาจาก Stargazer รุ่นธรรมดา หรือว่าในรุ่น 6 ที่นั่งอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเบาะนั่งเป็น 6 ที่นั่งเหมือนกัน แต่ว่ามีการอัปเกรดในส่วนของการตกแต่งเข้ามา เพื่อจะให้มันดูทะมัดทะแมงดูสปอร์ตมากขึ้นดูดุดันมากขึ้นตามสไตล์ crossover ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเข้ามาบริเวณเบาะนั่งต่างๆนะครับ เป็นการตกแต่งเป็นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง แล้วก็ตกแต่งเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเข้ามา เช่นเดียวกับแผงข้างประตูนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งมาเหมือนกันนะครับ ทั้งบริเวณเบาะนั่งแถวหน้า หรือว่าเบาะนั่งด้านหน้า แล้วก็เบาะนั่งแถวที่2ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ที่มีก็เหมือนกับใน Stargazer ในรุ่นท็อปเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสีขนาด 8 นิ้ว ซึ่งรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ ซึ่งกล้องมองหลังต้องบอกว่าทีเด็ดเลยนะครับ ให้ความละเอียดสูง แล้วก็มาพร้อมกับเส้นกระยะ ซึ่งหมุนตามทิศทางการเลี้ยวของพวงมาลัยทำให้มันเข้าจอดต่างๆ ถอยเข้าจอดในสถานที่ต่างๆ ได้ง่ายด้วยครับ แม้ว่ามันยังไม่มีนะในเรื่องของกล้อง 360 องศายังไม่ได้ติดตั้งเข้ามา แต่ว่ากล้องมองหลังก็จะเป็นจุดเด่นที่มีความชัดและก็มีรายละเอียดสูงเช่นกัน ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็ถือว่าจัดเต็มนะ Hyundai ก็จัดเต็มแล้วก็มีชื่อเรียกเฉพาะเหมือนกัน ในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมกับระบบช่วยเบรกก็ใส่เข้ามานะครับ กล้อง blind spot นะครับหรือว่าเซ็นเซอร์ blind spot ก็ใส่เข้ามา ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่แสดงเข้ามาบริเวณกระจกซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ใส่เข้ามาหมด รวมถึงนะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับหรือว่า เซ็นเซอร์ที่จะแสดงเมื่อมีวัตถุเคลื่อนผ่านด้านหลังนะครับ ตรงนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลัง หรือว่าเราจะถอยหลังนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับวัตถุด้านหลังแจ้งเตือนเราครับ รวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็น Lane Departure Warning Lane Keeping หรือว่าระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน แล้วก็ระบบรักษาตัวรถไม่ให้ออกนอกช่องจราจรต่างๆ ก็ติดตั้งเข้ามาหมดนะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มนะ รวมทั้ง lane centering หรือว่าระบบรักษาตัวรถให้อยู่กลางเลนนะครับ รุ่นนี้ก็ใส่เข้ามาเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นออปชันเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่ต้องบอกได้เลยนะครับว่าจัดเต็มรวมถึงนะครับ ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันใส่เข้ามาด้วยครับ ก็จะทำงานผ่านกล้องด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ จุดต่างอีกอย่างนะครับ ถ้าเทียบดูแล้วระหว่าง Stargazer X กับ Stargazer นะครับ จุดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือการติดตั้งเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะ แม้ว่ามันจะคิดมาแบบง่ายๆ ก็คือ ดึงหรือว่าถอดตำแหน่งของคันโยกที่เป็นเบรกมือเดิมออก แล้วก็ใส่นะครับชุดกรอบที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ Auto Brake Hold ใส่เข้ามาเลยนะครับ แทนตำแหน่งที่เดิมนะครับ แล้วก็ปิดในส่วนของช่องว่างตรงนี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้มันใช้งานได้ง่าย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ลองใช้งานดูแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีความทันสมัย แล้วก็ใช้งานได้ง่าย พอเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดที่มีอยู่ ก็ถือว่าทัดเทียมเลยนะ คันนี้ก็จัดมาเต็มทั้งเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดแอร์หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับ control แบบแยกส่วนนะ ด้านหน้าก็ส่วนหนึ่ง ด้านหลังก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็หน้าจอแบบดิจิตอลตรงนี้นะครับ แม้ว่ามันจะออกแบบมาแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดการใช้งานต่างๆ ก็ให้มาครบ มีปุ่มปรับระดับทิศทางแรงลมแอร์นะครับ ปุ่มปรับระดับอุณหภูมิแอร์ก็ใส่เข้ามาด้วยครับ รวมทั้งฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆนะก็ถือว่าให้มาอย่างเพียบพร้อม นอกจากนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดของฟีเจอร์นะครับที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือช่องเสียบชาร์จไฟก็ให้มาไม่ว่าจะเป็น Power Outlet 12 โวลต์ ช่องเสียบชาร์จไฟที่เป็น USB Type A ใส่เข้ามาด้วย รวมทั้ง Wireless Charger นะครับ ก็ใส่เข้ามาใน Hyundai Stargazer X เช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ให้มาหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ก็จะมีให้เลือกถึง 4 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode นะครับ แล้วก็ Sport Mode รวมทั้ง Smart Mode ด้วยครับ ส่วนจอของมาตรวัดเรือนไมล์นะ ถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็จะเป็นจอสีหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ให้การแสดงผลที่ดูสวยงาม แล้วก็สามารถเข้าไปดูฟังก์ชันการขับขี่ต่างๆนะครับ ระบบการทำงานต่างๆ ก็จะเป็นจอตรงกลางที่เป็นจอ TFT ขนาด 4 นิ้วนะ เป็นจอที่เรียกว่าเป็นจอ interface แสดงข้อมูลการขับขี่ไว้ทั้งหมด แสดงการใช้งานของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เราสามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้ทั้งหมดครับ ด้านรายละเอียดของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยที่ใส่เข้ามาก็ถือว่าดูดีเลยนะสำหรับดีไซน์ของพวงมาลัยก็จะดูคล้ายกับเจ้า Hyundai Staria เช่นกัน แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมระบบเครื่องเสียงนะครับ ระบบสั่งงานด้วยเสียงต่างๆ ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายทั้งหมด แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับที่ติดตั้งเข้ามาใน Hyundai Stargazer X รุ่นนี้ครับ ก็จะมีความหลากหลายดีรวมทั้งนะครับพวงมาลัยก็สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงเข้าออกได้ทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับที่ผมชอบเลยก็คือในเรื่องของตำแหน่งของพวงมาลัย พอปรับได้แบบ4ทิศทางแบบนี้นะครับทำให้มันรู้สึกได้ว่าเหมือนเราขับอยู่ในรถเก๋งแม้ว่ามันจะเป็นรถ mini MPV 7 ที่นั่งก็ตาม แต่ว่า feeling ในการขับขี่ต่างๆ เหมือนกับเรานั่งขับอยู่ในรถเก๋งเช่นกันครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ feeling การขับขี่ต่างๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ให้มานะครับ ก็ถือว่าเพียบพร้อมพอสมควรเลยทีเดียวครับ รายละเอียดเบาะนั่งแถวที่2นะครับก็ให้มาเป็นแบบ captain seat อย่างที่ผมบอกไปว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาจากในรุ่น 1.5 Smart หรือว่าใน Stargazer 1.5 Smart เดิมนั่นเองนะครับราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 50,000 บาท ภายในรายละเอียดก็ได้แบบเบาะ 3 แถว 6 ที่นั่งเหมือนกัน แล้วก็เบาะแถวที่ 2 ก็จะเป็นจุดเด่นนะเป็นแบบ captain seat เลยซึ่งหายากนะครับต้องบอกว่าใน mini MPV ด้วยกันตอนนี้นะครับที่เป็นแบบ captain seat ตอนนี้ในตลาดก็แทบจะไม่เห็นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะ เพราะว่าหลายท่านนะครับที่เคยมีครอบครัวก็จะรู้นะครับว่าเด็กๆชอบความเป็นอิสระเหมือนกันนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่หลายท่านก็ชอบความสบายเหมือนกัน การได้นั่งแยกกันแบบนี้ แล้วก็การเดินเข้าออกนะครับสำหรับเบาะที่นั่งแถวที่3นะครับตรงกลางตรงนี้เป็น walk through ที่สามารถเข้าออกได้ด้วย ก็ให้ความสบายในเรื่องของการ เดินไปเดินมาสำหรับเด็กๆ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่บริษัทนะครับ ก็ดูว่ามันมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แล้วก็นั่งได้อย่างสบายมากขึ้น เป็นเบาะหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็การเดินตะเข็บต่างๆ ก็เหมือนกับชุดตกแต่งด้านหน้าทั้งหมดนะครับ เป็น Stargazer X ให้ความสปอร์ตนะครับ เป็นการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงทั้งหมด แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเอาใจเด็กๆเลยนะ เป็นถาดสำหรับวางกล่องอาหารวางจานอาหารได้ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับนี่ครับ ชุดล็อกเบาะเด็ก ISOFIX ติดตั้งมาด้วย แล้วก็บริเวณประตูต่างๆ ก็ให้ในเรื่องของช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำโทรศัพท์มือถือก็สามารถวางเอาไว้บริเวณมือเปิดประตูได้ด้วยครับ ก็ถือว่ามีความสะดวกสบายนะ ฟังก์ชันฟีเจอร์ก็คิดมาดีนะครับสำหรับ Hyundai Stargazer รุ่นนี้ แล้วก็ในเรื่องของจุดชาร์จไฟต่างๆ ก็ให้มาเป็น จุดชาร์จไฟที่เป็น USB นะครับ Type A 2.2 ตำแหน่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันสะดวกมาก ตรงกลางก็จะเป็นช่องวางของช่องเก็บของนะครับ ส่วน ช่องแอร์นั้นนะครับ ติดตั้งเอาไว้ด้านบนเป็นแอร์แยกส่วนหน้าหลังควบคุม speed ได้ถึง 3 ระดับด้วยกันครับนี่ครับ1 2 3นะครับเป็นการปรับ speed แรงลมแอร์แล้วก็มีช่องแอร์ให้มากถึง 4 ช่อง ซึ่งเย็นทั่วถึงแน่นอน เพราะว่าแรงลมมาจากหลังคาเป่าได้ถึงที่นั่งแถวที่ 3 เราก็ลองนั่งดูแล้วครับ จุดที่ผมเคยลองนั่งแล้วก็เคยรีวิวไปนะครับว่าเบาะนั่งมันดูเล็กแล้วก็ดูบางไปหน่อยนะครับ พอได้มานั่งจริงได้สัมผัสจริงนะครับ หรือว่าได้ลองนั่งดูนะครับ ก็พบว่าพอวิ่งไปบนถนนนะครับ ตัวเบาะที่บางอย่างนี้นะครับ ข้อดีมันก็จะมีพื้นที่ที่กว้าง แล้วก็ทำให้มันดูโปร่งโล่งสบาย ส่วนข้อเสียที่เป็นกังวลอยู่บ้างนะครับ ก็คือในเรื่องของความบางของเบาะแต่ว่าพอลองนั่งดูแล้วนะครับ เบาะที่ออกแบบฟองน้ำมาค่อนข้างแข็งค่อนข้างแน่นนะครับ ก็ทำให้มันนั่งได้อย่างสบายอยู่เช่นกัน ไม่ได้กระเทือนหรือว่านั่งไกลๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบาะบางๆแบบนี้นะครับ มันจะกระเทือนหรือว่ากระเด้งกระดอนขึ้นมามากครับ ส่วนที่นั่งอื่นๆนะครับ เบาะนั่งโดยสารก็ถือว่าครบนะ ปรับพับได้ในรูปแบบ 50-50 แล้วก็เพิ่มพื้นที่เพิ่มมิติในเรื่องของการจัดเก็บสัมภาระได้เป็นอย่างดี แล้วก็พอไปนั่งดูแล้วนะครับ หัวหมอนนะครับ 2.2 ตำแหน่งปรับสูงต่ำได้เด็กๆ นั่งได้อย่างสบายมี power outlet 12 โวลต์สำหรับเสียบชาร์จไฟเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสมัยใหม่นะครับที่จัดเต็มเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดตัวเบาะนะครับ แม้ว่าการตกแต่งต่างๆ มันจะไม่เหมือนกับเบาะนั่งคู่หน้า แต่ว่ามันก็ยังหุ้มด้วยหนังทั้งหมด เพียงแต่ไม่ได้เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเท่านั้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปเล็กๆ น้อยๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวสั้นๆ วันนี้นะครับทาง CarInner ก็จัดเต็มนำเอาคู่แข่งใน segment เดียวกันนะครับ mini MPV ทุกรุ่นที่จำหน่ายอยู่ในบ้านเรา ส่วนรถยนต์รุ่นนี้หรือว่า Stargazer X ถ้าเทียบผลทดสอบทั้งหมดที่ออกมาที่เราได้ทำรีวิวเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันก็อยู่ในระดับหัวแถวของตลาดนะ อัตราเร่งต่างๆ ก็เป็นรองเรียกว่าหายใจรดต้นคอ Honda brv เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เรียกว่าตามจี้ติดเลย ในส่วนของอัตราเร่ง แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยก็พอๆกันนะ ในเมืองก็ทำได้ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็นอกเมืองก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ วิ่งในความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับ เดินทางประมาณนี้ แล้วก็รถยนต์ที่ให้กำลังได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขใช้ได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าในส่วนของสมรรถนะนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเลือกใช้รถเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีในเรื่องของดีไซน์ที่ตอบโจทย์ มีในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคอีกมากมายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งในเรื่องของสมรรถนะ แต่ว่าเหตุผลในการซื้อรถของผู้บริโภคก็จะมีมากมายและก็หลากหลาย เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ผ่านง่าย ราคาขายต่อง่าย หรือว่าซื้อขายง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้บริโภคนิยมเช่นกันครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Hyundai Motor ประเทศไทยนะครับที่มอบโอกาสให้เรานะครับนำ Hyundai Stargazer X นะครับซึ่งผลทดสอบไม่เป็นรองใครเลยนะ อยู่ในระดับหัวแถวนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์นะครับเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคลองไปชั่งน้ำหนักดูว่ารถยนต์รุ่นนี้มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับ สุดท้ายก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ